สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะทำเกี่ยวกับคาถาแห่งความรักค่ะ ใครที่ความรักไม่สมหวัง หรือเจอคนที่เรารักเขาและเขาไม่รักเรา เราสามารถท่องคาถานี้ เพื่อเจอเนื้อคู่ของเราค่ะ คาถาบุพเพสันนิวาส ตั้งนะโมสามจบนะคะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บุพเพวะสันนิวาเสนะ ปัญจะบัณณะหิเตนะวา เอวันตังชยเตเปมัง อุปลังยโสทะเก คาถาบุพเพสันนิวาส ใช้สำหรับขอเนื้อคู่ของเรา ให้สวดเท่าอายุของคนที่สวดค่ะ ส่วนคุณไสยสายดำที่ใช้คาถามัด แล้วก็ใช้คาถาผูกจิต เป็นการที่บังคับฝืนใจผู้ที่ไม่ได้รักหรือไม่ใช่เนื้อคู่ เป็นการสร้างกรรม ชอบใครรักใครปรารถนาใคร ให้ใส่ชื่อคนนั้นประกบกับชื่อคนทำ เป็นการฝืนใจใช้ด้ายแดงผูกมัด เป็นอีกวิชาของคุณไสยสายดำค่ะ ถ้าเราเกิดรักใครคิดถึงใครมาก แสดงว่าเราโดนเขาผูกจิต เขาต้องการแค่อยากได้ พอได้แล้วก็ทิ้งค่ะ อย่างนี้เราต้องแก้ด้วยพุทธคุณ พุทธคุณให้รักให้หลง เสริมเสน่ห์ โดยไม่ต้องไปผูกจิต เราสามารถสร้างมนต์เสน่ห์หรือสร้างความสง่างาม ด้วยพลังจิตของเราเองได้ค่ะ สามารถแก้คุณไสยได้ด้วยตัวเองนะคะ ตามบทคาถาพระคาถาหลายๆบทที่ให้ไว้ในคลิปของ Supang Channel ค่ะ ส่วนที่จะเสนอที่จะให้พกพา สร้างเสน่ห์ให้ตัวเองก็มีน้ำมันจันทร์ค่ะ น้ำมันจันทร์มีคุณสมบัติที่เป็นประโยชน์อยู่แล้วค่ะ นำมาปลุกเสกเพื่อเพิ่มพลังพุทธคุณ ให้กับน้ำมันจันทร์ เราสามารถพกพาสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองได้ค่ะ ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันนะคะ
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. นะเมตตา โมกรุณา พุทธปราณี ทายินดี ยะเอ็นดู สารพัดศัตรู วินาศสันตุ อิติปิโส ภควา เห็นหน้าวาจา เอ็นดูด้วย นะโมพุทธายะ